สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องและก็ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้พบกันเช่นเคยนะครับกับผมขวัญชัยซาวนะครับ วันนี้ก็ มาแจกนะครับ เรียกว่ามาแจกอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นวันแห่งความรักนะครับ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะครับ ตามที่ผมได้ ทำไลฟ์สดนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ เมื่อวานก็ติดขัดนิดหน่อยนะครับ พอดีที่ผมเปิดX Team ขึ้นมานะครับ แล้วแนะนำให้พี่น้อง FC ดูตรงที่ผมแนะนำว่าผมไม่ได้ปรับไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์อะไรทั้งสิ้นนะครับ คือผม ใช้ ตัว scene ในการคั่นกันไว้นะครับ มันคั่นผิดมันก็เลยไม่เห็นนะครับ ยังไงก็ต้องขอโทษและขออภัยพี่น้อง FC ทุกท่านด้วยนะครับ ชุดกลองชุดนี้นะครับที่ผมทำนะครับ ก็ใช้เวลานานอยู่นะครับ แต่ว่า เสียง cowbell นะครับ cowbell กับ snare นะครับ cowbell ผมยังไม่ได้ใส่ตัวใหม่ให้นะครับ cowbell มันยังไม่เสร็จนะครับ เพราะมันทำหลายชุดนะครับ ผมจะเน้นความละเอียดเรื่องเสียงมากนะครับ cowbell ยังไม่เสร็จผมเลยหยิบ cowbell ตัวเก่ามาใส่ให้และ snare ตัวเก่าใส่ให้นะครับ แต่ชุด พลิกแล้วก็ชุดกระเดื่องเนี่ยกระเดื่อง tom overhead แฉอะไรพวกนี้ผม เอาตัวใหม่ใส่ให้นะครับ ตัวใหม่ใส่ให้ยังไงก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ ลองไปปรับดูนะครับ สามารถ mix ได้อีกนะครับ เดี๋ยว ผมจะทำเวอร์ชัน2 ออกมาอีกนะครับ เวอร์ชัน2 คือ ผมจะใส่ เป็น snare auto นะครับ เพราะ snare ตอนนี้ผมก็ยังรวบรวมอยู่ครับ ยังไม่เสร็จนะครับ คือการทำ sound ผมนี่คือ ผมจะบอกกับพี่น้องและ FC ทุกท่านแบบนี้นะครับ คือ ผมจะเน้นละเอียดเรื่องเสียง และผมจะเน้นเลือกเสียง snare มานะครับ เพราะณบ้านเราตอนนี้ในการทำเพลงหรือในการเล่นดนตรีสดอะไรพวกนี้นะครับ บางวงหรือบาง เขาเรียกว่า บางวงตีนะครับ ก็เล่นเขาเรียกว่าเล่น เพลงไหนหลายแนวนะครับ หลายแนวใช้ snare หลายเบอร์นะครับ ผมจะเน้น คัดเลือก snare ที่เขานิยมใช้กันนะครับ มารวมกันแล้วเป็น snare auto จะทำเวอร์ชัน2 ออกมานะครับ ยังไงก็ ฝาก กดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ พี่น้อง FC หรือพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ยังไงก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้นะครับ ผมจะมีปลั๊กอินหรือชุดกลองรวมถึงซาวด์ฟ้อน ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันนี้หรือเวอร์ชัน2 ที่ผมจะออกมาเนี่ย ผมจะแจกให้ท่านแบบฟรีๆนะครับ แบบไม่มีกั๊กนะครับ และก็ความรู้ อะไรต่างๆนะครับ ผมจะมาแนะนำให้พี่น้อง FC หรือพี่น้องทุกท่านนะครับ แบบไม่มีกั๊ก นะครับ ย้ำไม่มีกั๊กนะครับ ทีนี้ ชุดกลองตัวนี้เนี่ย ผมจะใส่รหัสไว้นะครับเหมือนที่ผมได้ไลฟ์สดไปตั้งแต่เมื่อวานนะครับท่านไหนไม่ได้ ชมก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่า ชมคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับ ผมจะใส่รหัสไว้ พี่น้อง FC ทุกท่านหรือพี่น้องที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ท่าน อยากได้ซาวชุดนี้ไปนะครับซาวด์ฟ้อนชุดนี้ไปใช้กับคาราโอเกะของท่านนะครับ ให้ท่าน ทักเข้ามาใน แอดนะครับ แอด เฟซบุ๊กผมนะครับ ทักเข้ามานะครับทักเข้ามา ผมจะแจก รหัสให้ท่านนะครับให้ท่านไปแตกไฟล์เอานะครับเพราะว่าชุดกลองชุดนี้ผมค่อนข้างที่จะ ใช้เวลาในการทำนานนะครับแล้วก็ผมจะกันรหัสไว้นะครับกันใส่รหัสไว้นะครับเพื่อป้องกันไว้นะครับ หากพี่น้องท่านไหน ต้องการที่จะนำไปใช้นะครับก็ แอดเข้ามานะครับทักเข้ามานะครับผมจะแจกให้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะ แถมนะครับผมจะแถมให้อีกนิดหนึ่งคือ โปรแกรม Xtreme นะครับพี่น้อง FC หลายท่านเจอปัญหานะครับ ท่าน มีพี่น้อง FC ท่านหนึ่งน่าจะเป็นท่าน เมื่อวานผมก็ทำการไลฟ์สดก็เอ่ยนามท่านไปแล้วนะครับวันนี้ก็จะเอ่ยนามท่านอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นท่าน น่าจะเป็นท่าน ผม น่าจะเป็นท่านผมก็จำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับขอเปิดให้ดูแป๊บหนึ่งในเฟซผมนี่แหละ ด้านหลังผมนี่แหละเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ ท่านก็ทักเข้ามาผมอยู่นะครับเดี๋ยวผมทักผมดูแป๊บหนึ่งนะครับดูแป๊บหนึ่ง ท่านวิชาญนะครับตรงนี้นะครับด้านหลังผมเนี่ย เป็นท่าน วิชาญชิชานนท์นะครับ ท่านก็บอกว่าเอาอาจารย์ครับผม ทำตามที่อาจารย์แนะนำทุกอย่างแล้วนะครับแต่ทีนี้ มันติดปัญหาอยู่ว่าผมจะดึงเอฟเฟกต์หรือ plugin ที่อาจารย์แจกให้ผมเนี่ยผมจะพยายามดึงเข้ามาแล้วมันดึงไม่ได้นะครับมันเข้ามามัน error มันค้างนะครับ ผมแนะนำให้ท่านเข้าไปตรงที่ ถ้าท่านซื้อ คาราโอเกะ Xtreme นะครับเวอร์ชัน Hard Rock ของแท้เนี่ยนะครับให้ท่านเข้าไปในเว็บไซต์นะครับเว็บไซต์เขาเข้ายังไงพิมพ์แบบนี้นะครับถ้าท่านเข้าไปท่านไป เข้าไป เขาเรียกว่าสมัครเป็นสมาชิกของเขานะครับพิมพ์เข้าไปนะครับพิมพ์คำว่านี่ Xtreme นะครับ โทษทีนะครับ ex แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง ตรงนี้นะครับเนี่ย ผมพิมพ์นี้นะครับ Xtreme Karaoke ให้ท่านคลิกเข้าไปนะครับ คลิกเข้าไป แล้วท่าน เข้าไป เขาเรียกว่าลงทะเบียนนะครับลงทะเบียนนะครับลงทะเบียนแล้วให้ท่านมาตรงนี้นะครับเนี่ยคำว่า Xtreme เวอร์ชัน 3.0.0.215 ตรงนี้นะครับ ให้ท่านคลิกเข้าไปนะครับพอคลิกเข้าไปจะมาแบบนี้นะครับแอดมินจะเนี่ยแอดมินผู้พัฒนาโปรแกรมท่านก็ แจกลงไว้เป็นแบบนี้นะครับให้ท่านโหลดไปนะครับตรงนี้คือ รุ่นไดฮาร์ดล็อกเวอร์ชันเก่านะครับตรงนี้นะด้านหลังผม ตรงนี้คือเวอร์ชันใหม่ตรงนี้คือติดตั้งไม่ต้องใส่ driver อะไรนะครับเขาจะมองเห็นเองนะครับยังไงก็เข้าไปโหลดเอานะครับเข้าไปโหลดเอา ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วท่านโหลดโปรแกรม ที่ผมแจกให้ไม่ว่า plugin หรือ reverb อะไรพวกนี้เนี่ยท่านสามารถโหลดเข้ามาใช้งานได้ฟรีๆเลยใช้งานได้แบบ ไม่มีติดขัดนะครับโทษทีนะครับไม่มีติดขัดนะครับ แล้วก็ ท่านไหนที่ ติดตั้งอัปเดตตรงนี้แล้วยังไม่หายนะครับให้ท่าน add ทักมานะครับ add ทักมาผมทางหลังบ้านนะครับทาง Facebook ผมนะครับขวัญชัยนารายณ์นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพยายามช่วยท่านนะครับให้ท่านเล่นได้นะครับ วันนี้ เป็นตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเสียงให้ดูนะครับผมจะลองเสียงให้ดู แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต สวมหูฟังนะครับสวมฟังแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียงให้ดูนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไปลองที่คาราโอเกะด้วยนะครับเดี๋ยวผมลองเสียงนี้ก่อนนะครับ ฟังเสียงทอมนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เสียงไฟหน้าครับ ไบรท์นะครับสเปซนะครับ แฉ1แฉ2นะครับ นี้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะลอง เพลง คาราโอเกะนะครับให้ท่านฟังนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะ เอาลิงก์ที่ผมได้ อัพลงไว้นะครับ เนี่ยตรงนี้เนี่ยไฟล์เขาเล็กนิดเดียวนะครับไฟล์ไม่ใหญ่นะครับผมทำไฟล์ไม่ใหญ่ผมทำไฟล์เล็กนะครับ แค่ 2.6 เมกนะครับยังไงท่านเข้าไปดาวน์โหลดนะครับแล้วก็รหัสก็ให้ทักเข้ามาผมนะครับ ทีนี้ผมจะลองเพลงคาราโอเกะนี่แหละผมจะลองคาราโอเกะนะครับขึ้นมา เปลี่ยนภาษาแป๊บหนึ่งนะครับ ผมจะลองเพลงของอาจารย์นี่แหละนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดขึ้นมาให้พี่น้อง FC ได้ดูนะครับ ด้านหลังผมนะครับ ด้านหลังผมตรงนี้ ท่านเห็นไหม ผมไม่ได้ส่งไปที่บัตรกรุ๊ปนะครับท่านเห็นไหมตรงนี้ผมก็เอา ชุดซาวกลองชุดนี้นะครับเนี่ยผมจะเลือกเป็น ชุดกลองเนี่ยผมจะเลือกทั้งหมดเลยนะครับให้ออกชุดกลองที่ผมทำจะแจกให้พี่น้อง FC นี่แหละนะครับ และพี่น้องทุกท่านนะครับ ท่านมาดูตรง bus group นะครับเนี่ยไม่มีนะครับ EQ ผมไม่ได้ปรับแต่งนะครับ แล้วก็ plugin VST อะไรทุกอย่างผมไม่ได้เอานำเข้ามานะครับ ตรงนี้เป็นเสียงเพียวๆดิบๆของเขานะครับ ที่ผมจะลองให้พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับได้ฟังกันนะครับเอาฟังนะครับฟัง แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง ฟังเสียงทอมส่งด้วยนะครับ ผมเปลี่ยนเพลงใหม่นะครับเปลี่ยนใหม่ เพลงนี้ฟัง ตรงลูกทอม เขาจะส่งทอมนะครับส่งทอมฟังเสียงนะครับ สามารถนำเอฟเฟกต์ปรับได้นะครับเป็น แบบคล้ายรถแห่เลยนะครับ ฟังนะครับฟังทอมนะครับ เอาประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ก็ ชุดกลองชุดนี้ก็ถามว่า ใช้เวลาจูนเสียงนานไหมก็นานพอสมควรเหมือนกันนะครับผมใส่ทั้ง EQ นะครับปรับแต่งทั้ง EQ ปรับแต่งทั้ง gain ทั้ง EQ ทั้ง gate ทั้งคอมเพรสเซอร์นะครับ หลายๆอย่างนะครับหลายๆอย่างผสมผสานเข้าไปนะครับเพื่อให้ได้ ออกมาเสียงกลองที่ เขาเรียกว่าสมจริงที่สุดเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดหูฟังแป๊บหนึ่งนะครับ ผมอยากให้สมจริงที่สุดนะครับนำไปเล่นกันนะครับเดี๋ยวจะมีเวอร์ชั่นที่2นะครับ คลอดมานะครับเวอร์ชันเบอร์โทษทีนะครับเวอร์ชันที่2จะมีเวอร์ชันที่2ที่จะคลอดออกมานะครับเร็วๆนี้นะครับ เวอร์ชันที่2นี่คือผมจะนำ ชุดกลองทอมชุดนี้นะครับ นำเข้าใส่ไปด้วยแล้วก็จะมี snare auto นะครับแล้วก็จะทำพวก cowbell อะไรพวกนี้ให้มันสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วจะนำแจกจ่ายให้พี่น้อง FC ทุกท่านไปใช้อีกนะครับวันนี้ ผมก็ มีชุดกลองนะครับมาแจกตามคำสัญญาที่ให้กับพี่น้องและ FC ทุกท่านไว้นะครับว่า 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะครับเดี๋ยวผมยังไงผมจะมาแจกให้ใช้กันฟรีๆนะครับ ลิงก์ผมแปะไว้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอาแปะไว้ใต้ล่างคลิปนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้ วันนี้ผม ขวัญชัยซาวนะครับยังไงก็ต้อง ขอลาพี่น้องและ FC ทุกท่านนะครับไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะเจอกันนะครับในคลิปต่อไปนะครับเราจะเจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ